โอ้โหอาเซียนประกาศโค่นญี่ปุ่นเป็นเรื่องละครับทีนี้อินโดนีเซียเหิมเกริมนะครับไม่กลัวหน้าไหนจะไปบอลโลกให้ได้หนนี้ทันทีในสองเกมที่เหลือกะตบจีนฟัดญี่ปุ่นเอาชนะเก็บหกแต้มเต็มขณะที่นิโคลัสมิเคลสันล่าสุดมีชื่อไปอาเซียนออลสตาร์แต่ล่าสุดอดเจอ Man U ซะแล้วต้นสังกัดสั่งชัดเจนไม่ต้องไปส่วนบอลไทยชี้ชะตานัดสุดท้ายกรรมการไม่ใช่จากบ้านเราเอาจากต่างประเทศตัดปัญหาแย่งชิงอันดับหนึ่ง สอง สามยังได้รุ้นถ้วยเอเชียทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับมาดูกันที่ข่าวแรกนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าล่าสุดอาเซียนคึกคักแล้วครับประธานสมาคมฟุตบอลอินโดครับหรือว่าทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยช็อกกันตาตั้งเลยครับเมื่อเอริกโทเฮียนะครับประธานสมาคมฟุตบอลเนี่ยเชื่อว่าอินโดจะไปฟุตบอลโลกโดยการโค่นทั้งจีนและญี่ปุ่นในสองนัดสุดท้ายในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับอาเซียนตั้งเป้าหมายครับโค่นญี่ปุ่นซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับอินโดนีเซียจะเข้าสู่การแข่งขันในสองนัดสุดท้ายมันก็จะตัดสินกันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นทีมที่ดีที่สุดที่สามารถผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกได้แบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับคือมันก็มีแค่อันดับหนึ่งอันดับสองนะจากสามกลุ่มที่เหลืออันดับสามกับอันดับสี่ก็คงจะต้องไปเพลย์ออฟกันต่อในรอบถัดไปนั่นเองซึ่งทางจีนเนี่ยนะครับก็จะเจอกับอินโดก่อนห้ามิถุนาแล้วก็เจอกับญี่ปุ่นนะอินโดเจอญี่ปุ่นสิบมิถุนาจะเป็นเกมสำคัญสุดๆชี้ชะตากันแล้วครับว่าทีมในอาเซียนจะไปได้ไกลแค่ไหนคือถ้าอินโดเข้าไปในรอบถัดไปเนี่ยจบอันดับ สาม สี่ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นั่นแหละนะโอ้โหครั้งยิ่งใหญ่ในยุคใหม่ๆเนี่ยที่มีชาติจากอาเซียนทะลุเข้าไปถึงรอบนั้นได้นะครับคือเราต้องมองโลกในแง่ดีนะทางเอริกโทเฮียว่างี้นะครับว่าการเป็นอันดับสองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คุณก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เพราะมันยังเป็นไปได้ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่าจะต้องชนะทั้งจีนแล้วก็ชนะทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ไปลุ้นผลคู่อื่นๆด้วยนะครับคือทางอินโดบอกว่าไม่ต้องการจะดูถูกทีมไหนแต่การเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นต้องบอกเลยครับว่าโอกาสมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ คือทางอินโดเนี่ยคิดการใหญ่นะกะโค่นญี่ปุ่นซะเลยนะครับแล้วถ้าไปดูแล้วเนี่ยจริงๆการเจอกับแต่ละทีมเนี่ยเขาก็แพ้สกอร์ขาดอยู่นะเจอออสเตรเลียเงี้ยหนึ่งประตูต่อห้าเงี้ยคืออาจจะเป็นอุบัติเหตุที่โดนเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าถ้าผลการแข่งขันมันเข้าทางอินโดทุกคนก็ happy แต่ว่าถ้าแพ้หรือว่าเสมอมันก็อาจจะไม่พอ นะครับและสุดท้ายก็ต้องมานั่งเสียใจเพราะฉะนั้นแล้วในการแข่งขันสองนัดนี้เนี่ยอินโดนีเซียน่าที่จะเติมสัมผัสกำลังอย่างเต็มที่แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะให้ได้ทั้งสองนัดแล้วขอไปลุ้นคู่อื่นเอาดีกว่าถ้าหากว่าทำได้นะครับคือถ้าทำไม่ได้อย่างน้อยๆเนี่ยพวกเขาก็ต้องการในการจบอันดับสามและสี่ซึ่งน่าจะต้องมีแต้มทั้งสองนัดนั่นเองอย่างนั้นมันจะไม่พอเพราะตอนนี้เนี่ยอยู่แค่เก้าแต้มนะครับถ้าหากว่าชนะจีนได้สบายใจได้นะครับก็จะมีสิบสองแต้มมีสิบสองแต้มไปเจอญี่ปุ่นก็ไปดูเอาว่าญี่ปุ่นจะพักตัวหรือไม่นะครับเพราะว่าทางออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียก็มีแต้มใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับแต่ออสเตรเลียสิบสามแต้มแล้วอะสบายแล้วนะครับขณะที่ซาอุเนี่ยสิบแต้มก็ต้องเบียดแย่งกันกับอินโดเนี่ยแหละให้อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ให้ได้นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับถ้าพูดถึงบอลไทยเนี่ยล่าสุดเลยนะครับก็นิโคลัสมิเคลสันครับมีชื่อในการไปดวลศึกอาเซียนออลสตาร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวจะไปกับพีรดลกับปฏิวัติแล้วครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยต้องเอาของออกจากกระเป๋าแล้วครับเพราะว่านิโคลัสมิเคลสันเนี่ยร่วมทีมอยู่กับ โอ บี โอเดนเซ่นะครับใน ลีกของเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนะครับแต่ทางทีมเนี่ยเขาปฏิเสธไม่ปล่อยตัวนักเตะในครั้งนี้เพราะมันก็ไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์มันก็ไม่ใช่ทีมที่จะต้องไปร่วมทัพนะครับเกิดมีอาการบาดเจ็บขึ้นมาจะทำให้งานเข้าได้ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ร่วมเดินทางไปเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่จะเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะเหลือเพียงแค่ปฏิวัติคำไหมกับพีรดลนะครับสำหรับออลสตาร์เนี่ยจะแข่งกันที่ประเทศมาเลเซียสนามบุกิจจารีวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับส่วนประเด็นบอลไทยลีกเนี่ยนะครับก็มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะเข้าสู่โปรแกรมนัดสุดท้ายในการลุ้นแชมป์แล้วนะครับที่สำคัญต้องบอกเลยนะครับว่าในการลุ้นแชมป์บอลไทยเนี่ยตอนนี้มันก็มีประเด็นเยอะพอสมควรเพราะโดยเงื่อนไขเนี่ยถ้าหากว่าบุรีรัมย์เนี่ยชนะก็จะแชมป์ทันทีแต่ถ้าแบงคอกชนะแล้วบุรีรัมย์ไม่ชนะแบงคอกเป็นแชมป์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าการแข่งขันมันจะต้องเกิดขึ้นในวันเดียวกันพร้อมกันนะครับนั่นคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเจอกับหนองบัวส่วนแบงคอกเจอกับประจวบก็ต้องเล่นพร้อมกันเพราะว่าถ้าไม่พร้อมกันจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับซึ่งก็มีการประกาศออกมาเรียบร้อยนะครับแต่ล่าสุดเลยเนี่ยมีการอัปเดตจะไม่ใช้ผู้ตัดสินชาวไทยจะใช้ผู้ตัดสินจากต่างประเทศคือเอาผู้ตัดสินต่างประเทศมาตัดสินให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป นะครับแล้วก็ วี เอ อาร์ ยังใช้เหมือนเดิมนะครับก็คู่ที่สำคัญสำคัญมีผลเนี่ยก็คงจะต้องมาแข่งขันพร้อมกันใครที่มีผลเลื่อนชั้นตกชั้นแต่ว่าตกชั้นมันครบแล้วไงนะครับก็จะเหลือเพียงแต่แชมป์เนี่ยแหละมันจะเป็นยังไงรวมไปถึงบอลถ้วยด้วยนะครับใน เอฟ เอ คัพ ลีกคัพอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ผู้ตัดสินจากต่างประเทศนะครับแต่นอกเหนือจากการเป็นแชมป์แล้วอันดับสามไทยลีกเนี่ยมีผลอยู่นะเพราะว่าโควต้าฤดูกาลนี้ก็ต้องมาลุ้นอีกคือแชมป์ไทยลีกเนี่ยได้สิทธิ์ไปแข่ง ACL Elite รอบ league stage แน่ๆแล้วนะครับ ACL Elite นะสูงสุดแล้วและแชมป์ เอฟ เอ Cup ครับได้สิทธิ์ไปแข่ง ACL Elite แต่เป็นรอบเพลย์ออฟก่อนก่อนคุณจะไปแข่งจริงนะครับรองแชมป์ไทยลีกก็คืออันดับสองไทยลีกเนี่ยเมื่อกี้คือแชมป์ เอฟ เอ Cup นะอันนี้คือรองแชมป์นะครับไทยลีกหรืออันดับสองได้สิทธิ์แข่งขัน เอ ซี แอล ทู รอบแบ่งกลุ่มทันทีนั่นหมายความว่าถ้าแบงคอกจบอันดับสองก็ไปเล่น เอ ซี แอล ทู แต่ถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งได้โควต้าซ้ำกันโควต้าจะเลื่อนให้กับทีมที่ได้อันดับสามของไทยลีกทันทีตอนนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะครับก็คือบุรีรัมย์เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพโควต้าก็จะเลื่อนไปที่อันดับสามในศึกไทยลีกทันทีครับอ่าและก็ต้องบอกว่าจากการประชุมของ เอ เอฟ ซี เนี่ยถ้าหากว่ามีชาติไหนถอนตัวนะครับก็ได้ลุ้นต่อเพราะว่าโควต้าประเทศนั้นก็จะมอบกับให้ชาติที่มีค่าสัมประสิทธิ์สูงนั่นก็คือไทยนั่นเองจากกรณีนี้ก็เลยทำให้มีการจับตามองเกาหลีเหนือจะถอนไม่ถอนจะมาไม่มาเพราะว่าก่อนหน้านี้ถอนสี่ฤดูกาลติดแล้วไงก็ไม่น่ามาหรอกเอาจริงนะครับทำให้การลุ้นอันดับสามของไทยลีกมันยังพอมีความหวังอยู่นะเออตารางคะแนนตอนนี้ก็คือ บี จี เนี่ยนะครับอยู่ในอันดับที่สามมีห้าสิบสองคะแนนขณะที่อันดับสี่ราชบุรีสี่สิบเก้าคะแนนแต่ที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ราชบุรีอีกนัดหนึ่งนะถ้าสามแต้มปุ๊บตอนนี้ลูกได้เสียเท่ากันด้วยนะครับพอลูกได้เสียเท่ากันบวกลบเท่ากันแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าราชบุรีชนะและ บี จี เกิดแพ้ขึ้นมาแต้มเท่ากันปุ๊บราชบุรีจะได้อันดับสามนะครับจากผล head to head ที่ดีกว่าโอ้โหแล้วโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยยี่สิบเจ็ดเมษายน บี จี เหมือนจะเตะก่อนด้วยนะครับเล่นกับสุโขทัยแล้วก็สามสิบเมษายนนครปฐมเจอราชบุรีแข่งไม่พร้อมกันอีกแล้วเอา เอาก็ต้องตามดูแหละครับว่าสุดท้ายจะเอายังไงแน่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันสำคัญสุดๆไปเลยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันถ้าหากว่าแข่งพร้อมกันไม่พร้อมกันมีผลแน่นอนเพราะว่าถ้า บี จี ปทุมเนี่ยเล่นก่อนชนะไปมันจบเลยไงนะเออมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ